วันนี้เราจะมาพูดถึงการปรับขนาดภาพก่อนจะถ่ายรูปในกล้องของเครื่องโทรศัพท์มือถือ Samsung A50 อันนี้เขาก็มีให้เล่นควรจะรู้เอาไว้บางคนบอกไม่รู้จะปรับยังไงโอ้พี่มาเราก็ไปดูกันมาเวลาเราเข้าไปในกล้องของเครื่องโทรศัพท์กดเข้าไป เราก็จะสังเกตเห็นภาพมันมีขนาด แบบนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไร4ต่อ3 3ต่อ4 4ต่อ3อะไรสักอย่างนะพี่นะ <laughs> เรียกโอเคมันอยู่ข้างบนตรงนี้นี่เห็นไหมเขียน3ต่อ4อันเนี้ยคุณสามารถแตะลงไปแล้วเลือกให้เป็นขนาดภาพแบบอื่นได้ลองแตะดูจึก ก็จะเห็นว่ามี9ต่อ16 1ต่อ1แล้วก็เป็นฟูก็คือเต็มหน้าจอพี่ ถ้าเป็น9ต่อ16กดลงไปมันก็จะยาวขึ้นเห็นไหมมันก็จะแบบ ตอนนี้ยังอุตส่าห์มีขอบดำๆอยู่ข้างบนนะก็9ต่อ16นะพี่นะแล้วลองแบบ1ต่อ1มันเป็นยังไง1ต่อ1จึก มันก็จะเป็น1ต่อ1อย่างนี้แหละพี่อันนี้1เนาะอันนี้1เนาะ1ต่อ1ก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นแหละไม่มีอะไรมากมายเอาแล้วแบบฟูกดจึกลงไปนี่ ก็จะเป็นแบบฟูเวลาถ่ายก็มันก็จะเต็มเป็นภาพยาวเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะพี่นะเพราะฉะนั้นเวลาก่อนจะถ่ายปรับซะก่อนก็ดีว่าโฟกัสภาพมันจะได้ อย่างที่เราคิดน่ะคือบางทีเราถ่ายขนาด1ต่อ1หรือ3ต่อ4แล้ว เราอยากจะมา crop ตัดมันตัดไม่ได้เพราะเราถ่ายเอาไว้ซะเต็มหน้าจอเลย <laughs> มัน crop ไม่ได้นะอันเนี้ยก็เป็น สิ่งที่ควรจะรู้มีอีกอย่างหนึ่งอันนี้นี่อันนี้นี่3ต่อ4แบบเขาเรียกอะไร25เขาเรียกพิกเซลอ่ะ <laughs> โอ้โหกูไม่ถูกเลย คือขนาดใหญ่เต็มพิกัดเอาง่ายๆต้องอธิบายนิดหนึ่ง ต้องบอกว่า ถ้าคุณเลือกขนาดของภาพที่เป็นไซส์นี้เขาจะมี2แบบให้คุณเลือกคือ3ต่อ4แบบปกติกับ3ต่อ4แบบเต็มรูปแบบเวลาถ่ายมันจะเกิดอะไรขึ้นเราลองถ่ายดูก็ได้อันนี้3ต่อ4แบบปกติกดดูก่อนกดชัตเตอร์ลงไปจึก แล้วลองไปเลือกแบบ full option แล้วเราก็กดถ่ายจึกลงไปนะแล้วเราก็ลองไปดูรูปไปดูรูปของเรานะกดไปดูที่รูป แล้วเราก็เอานิ้วเราเนี่ยนะเขี่ยขึ้นไปข้างบน เราก็จะเห็นเนี่ย ขนาดของภาพ 6.59 เมกะไบต์ซึ่งก็ใหญ่ไม่น้อยนะ เราก็เลื่อนลูดลงมาเอานิ้วลูดลงมาแล้วเลื่อนไปอันนี้ไซส์ปกติลูดหน้าจอขึ้นไป เราจะเห็นขนาดของภาพมันเป็น 4.29 เมกะไบต์มันเล็กกว่ามันเป็น 4 อันนั้น 6 เลยถามว่ามันต่างกันตรงไหน มันต่างกันตรงขนาดไฟล์ของภาพ มันมีขนาดใหญ่กว่าใหญ่กว่ามันดียังไงใหญ่กว่าคือมันคมชัดกว่าคือเอาภาพ เนี้ยไปอัด ใส่กระดาษ แล้วขยายใหญ่เป็นขนาดเท่าฝาผนังบ้านคงได้มั้ง <laughs> เอาก็ความคมชัดสูงไงเวลาขยายภาพภาพมันจะไม่แตกไงเคยดูหนังแผ่น VCD ไหมเวลาดูแล้วเวลาพระเอกวิ่งวิ่งแล้วภาพมันแตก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 เป็นก้อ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 น ถ้าขยายถ้าภาพเรามีขนาดเล็กมันขยายภาพได้ใหญ่ไม่มากนัก มันก็ขยายได้ไม่ได้แต่ถ้าไม่คิดจะขยาย ก็ไม่จำเป็น <laughs> ก็ไม่จำเป็น มันก็จะเปลืองพื้นที่ในเครื่องคุณไงเครื่องคุณก็จะเก็บภาพได้น้อยลงถ้าคุณ เลือกเป็นขนาดไฟล์ภาพที่มันใหญ่ในการบันทึกนะนะอีกอย่างหนึ่งกดย้อนกลับเราไปดูที่กล้องใหม่แล้วลองไปกดแบบ เขาเรียกอะไรปรับขนาดภาพเอาแบบฟูเอาแบบฟูก็คือขนาดใหญ่สุดใช่ไหมแล้วลองกดดู กดชัตเตอร์ จึกเอากันง่ายๆดื้อๆอย่างเงี้ยแล้วลองไปดูที่ภาพ ได้อย่างเนี้ย แล้วเราก็ลูดเนี่ยนิ้วขึ้นไปอีกเราก็จะเห็นขนาดไฟล์ของภาพนี่เห็นไหม 2.69 อ้าวคนบอกบางคนบอกถ้าเต็มภาพ full option เต็มหน้าจอทำไมขนาดเล็กลง มันเหมือน crop ตัดให้พี่แล้วอ่ะพี่เขาคือเข้าใจไหมคือเลนส์ของกล้องเนี่ยปกติมันมีขนาด 3:4 เป็นมาตรฐานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะถ่ายรูปให้มันเป็นแบบ เต็มหน้าจอก็คือเขาก็ต้องตัดขอบด้านข้างออกเพื่อให้มันขึ้นมา เป็นขนาดยาวเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบที่คุณต้องการไงเพราะฉะนั้นไฟล์ภาพมันก็จะมีขนาดเล็กลงไปตามอัตราส่วนเป็นเรื่องปกติแต่อยากให้รู้อันนี้อยากให้รู้เพราะเวลาจะถ่ายรูปจะได้คิดไง คิดทำไม จะได้คิดว่าเราถ่ายแบบนี้มันก็ประหยัดเนื้อที่ในโทรศัพท์นะถ้าเราถ่ายขนาด เราไม่ได้ต้องการความชัดสูงนะเรามันก็จะประหยัดพื้นที่ในโทรศัพท์ของเราไปแล้วก็ได้ขนาดภาพที่เราต้องการนะ แต่ถ้า เราอยากได้ไฟล์ขนาดคุณภาพสูงคุณก็ควรจะไปเลือกอีกแบบหนึ่งเพื่อให้มันสามารถขยายภาพได้แล้วมันไม่แตกเข้าใจไหมก็แค่นั้นแหละที่อยากให้รู้ไหนๆจะพูดถึงเรื่องการปรับขนาดของภาพก่อนจะถ่ายแล้วก็อธิบายอะไรฟังซะยืดยาว จะมีใครบ่นผมไม่มีเนี่ย พอแล้วแล้วก็เจอกัน ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ